ก็กิจกรรมนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็เป็น pop-up นะครับตำนานหัวใจมรกตนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เพียงแค่ท่านผู้ชมนะครับเติม99เพชรนะครับก็ รับไปเลยนะครับเป็นกล่องดวงใจนะครับ ปกครองผืนป่านะครับ เป็นกล่องดวงใจงูนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเติมอีก299นะครับก็ รับไปเลยนะครับเป็นมีดนะครับ มีดหัวตัดนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นมีดมรกตนะครับท่านผู้ชมนะ เวลาถือก็จะประมาณนี้นะครับ มีดพร้า ปกครองผืนป่าเหมือนกันนะครับก็โอเค นะครับ แต่ท่านผู้ชมน่าจะเติมประมาณ500เพชรมั้งครับท่านผู้ชม นะครับถ้า ระยะเวลาก็29นะครับถึง1ตุลานี้นะครับท่านผู้ชมนะ ระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับ ก็เราไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวนะครับจะเป็นชุดนะครับชุดตัวผู้ชายนะครับท่านผู้ชมนะ มันมาจากนายแล็กกี้ไดมอนด์นะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับเป็นชุด ใส่คู่กับหมัดไฟโคตรเข้ากันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมมันจะเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชม หนุ่มโซ่ มหาเสน่หานะครับ มีทั้งหมด6ชิ้นนะครับท่านผู้ชมเอ้ย5ชิ้นนะครับเสื้อกางเกงรองเท้านะครับ ทรงผมนะครับแล้วก็ส่วนของแว่นตานะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็โอเคแล้วเราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมี
ก็ถ้าใครยังไม่ได้สุ่มก็สามารถไปสุ่มได้นะครับชุดนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เหลือตั้ง57วันนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับ เหลือตั้ง57วันเยอะนะ ก็ไปโดดร่มกันผมลืมเปลี่ยนกระเป๋าแม่งเกะกะตามากเลย นะครับ ส่วน AirPods เลื่อนขั้นนะครับก็ใกล้แล้วนะใกล้จะหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะ ต้องรีบเก็บกันนะ นี่ ลงมาที่นี่เลย นะครับเมืองพีชนะครับ หาปืนกัน เลย เจอ กล่องยาว เจอของยาชิด เจอละ MP5 เปลี่ยนเป็นสกาดีกว่านะครับ โดดมา หัว2 เม็ด เปลี่ยนเป็น AUG เหมือนเดิมนะ เหมือนตาล่าสังหารคำนี้มันไม่ค่อยนั่นเลย ไม่ค่อยดับของดีๆเลยนะครับ
Double kill.
ล้าไปหนึ่ง ล่วงหนึ่ง
Triple kill.
กลับไปเอากล่องเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคนกันต่อนะครับคุณผู้ชมนะ โอ้เจอคน หัวหนึ่ง
Quadra kill.
คนจริงแล้วนะ หัวแตก
Dominating.
เช็คที่ แม่งหัวรัวๆนะครับ ผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะท่านผู้ชมนะ พอดีผมไม่ได้เพิ่มแสงสว่างนะ ก็เดี๋ยวเราถ้าแบบมีช็อตเด็ดเดี๋ยวผมจะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เจอคน ร่วงหนึ่ง
Unstoppable!
คนมั่ง
Rampage!
ร่วงหนึ่ง คนจริงนั่นน่ะแต่เขายิงผมไม่โดน มองไม่เห็นว่ะท่านผู้ชม ขออภัยด้วยนะ
Killing spree!
เปลี่ยนเป็น AN ดีกว่า นะครับ กระสุนสายมากเลยไอ้ปืน AUG นะครับกระสุนสาย เจอคนอยู่แล้วด้านหน้า อยู่ไหนวะ เนี่ยเจอละ เอาตัว
Killing spree!
แตก กดไลค์ให้เลย ตอนนี้ผมก็ได้กระเป๋าสามมาแล้วสยายปีก คราวนี้จะมาแบบไหนล่ะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเรากลับไปในวงกันนะครับ ไม่น่าจะเจอนั่นแหละนอกวงเนี่ย ถ้าจะเจอผมก็จะซัดให้น่วมเลยนะครับ กระสุนผมก็จะหมดด้วยว่ะเดี๋ยวผมต้องเก็บกระสุนก่อน
Killing spree!
แตก เห็นไหมมันงัดง่าย เดี๋ยววิ่งมาแบบนี้สิ หัวแตกเลยเป็นไง วิ่งมาแบบนี้ ยังไม่เจอคน หน้าหนึ่ง ร่วง
Killing spree!
รอไอดอปนะครับ ก็ร่วงไปเลย กระโดด ร่วง คนจริงด้วยประเด็น
Killing spree!
เขาจะรุมผมทำไมวะ โอ้เขาเหมือนหล่อนะครับ ก็โอเคครับท่านผู้ชมนะ ก็ได้ที่สองนะครับ ก็ยังดีนะ เป็นไงได้ที่สองไปเลยเป็นไง12 คิวนะครับท่านผู้ชม damage 1,300ทำเบส3,000นะครับ3,600นะ3,600กว่านะเอาง่ายๆก็บ๊ายบายครับคลิปนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยล่ะนะครับท่านผู้ชม ไปบ๊ายบาย นะ
ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอเหมือนฉันเพลอเพลอไปแล้ว